สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับวันนี้พี่โตมาสำรวจไร่นะครับผม แล้วก็มาดูความงามของมันสำปะหลังด้วยนี่นะครับผมแปลงนี้พี่โตใส่ขี้ไก่รองพื้นไปห้าสิบกระสอบนะครับผมแล้วก็ ฉีดปุ๋ยทางใบไปหนึ่งรอบนะครับผมก็คือตอนตอนที่ฉีดพี่โตก็ใช้ภูเขียวนาโนผสมกับปุ๋ยเกล็ดเรือใบไวกิ้งนะครับผม ฉีดไปแค่รอบเดียวเองนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฉีดอีกเลยเพราะว่าพี่โตไม่มีเวลาฉีดนะครับวันนี้ก็เลยมาสำรวจไร่เอาช่วง เนี่ยพี่โตอยากให้ทุกคนดูช่วงบริเวณนี้ครับผมบริเวณที่มันเขามันเขางามมากๆเนี่ยในท้องร่องเนี่ยจะแทบไม่มีหญ้าเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่โตพามาดูนะครับผม เนี่ยครับผมในช่วงในท้องร่องเนี่ยครับผมเนี่ยในท้องร่องเนี่ยคือไม่มีหญ้าเลยนะครับผมเนี่ยโล่งเลยร่องอื่นก็เป็นเหมือนกันนะครับผมเนี่ยร่องอื่นก็เป็นเหมือนกัน นี่นะครับผม ถ้ามันสำปะหลังของเรานะครับผมมีทรงพุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องหญ้านะครับผมเพราะหญ้าเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นเพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยด้วยความที่ทรงพุ่มเขาหนานะครับผมใบเขาเยอะเนี่ยเขาจะบังแสงแดดนะครับผมไม่ให้แสงแดดส่องผ่านเข้ามาในร่องพอแสงแดดเขาส่องผ่านเข้ามาในร่องไม่ได้เนี่ยหญ้าเขาก็จะไม่เกิดนะครับผมนี่ครับผม พอหญ้าไม่เกิดเนี่ยเราก็สบายนะครับผม ตั้งแปลงนี้พี่โตแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเนี่ยแปลงนี้พี่โตแทบไม่ทำอะไรพอปลูกเสร็จพี่โตก็ฉีดยาคุมไปแค่รอบเดียวนะครับผมแล้วก็ฉีดฮอร์โมนไปอีกหนึ่งรอบแค่นั้นเองนี่นะครับผม เขาดูแลตัวเขาเองได้เลยนะครับผม โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปไปดูแลอะไรเขามากนะครับผม แต่ก็แค่ตอนตอนปลูกก็ใส่ขี้ไก่รองพื้นไปห้าสิบกระสอบนะครับผมบำรุงดินให้เขาหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมพี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันสำปะหลังเนี่ยถ้าเราดูแลเขาดีตั้งแต่ต้นนะครับผมก็คือตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินเลยเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับผมก็คือ ขั้นตอนการเตรียมดินก็คือถ้าพื้นที่ของเราเนี่ยมีแร่ธาตุน้อยเราควรใส่ปุ๋ยคอกให้เขานะครับผมเพื่อเป็นการบำรุงดินแล้วหลังแล้วก่อนช่วงที่เราก่อนจะปลูกครับผมช่วงที่เราก่อนจะชักร่องอ่ะ ถ้าถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยพอเวลาที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วพอเขามีรากแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการธาตุอาหารเลยนะครับผมถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นให้เขาเนี่ยเขาก็จะดูดซึมธาตุอาหารเนี่ย เข้าไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ใบนะครับผมทำให้เขาเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ ค่อนข้างไวนะครับบวกกับการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับผมการฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยถ้าใครมีเวลาทำมันได้ประโยชน์มากนะครับผมถ้าใครทำได้เนี่ย พี่โตอยากให้ทุกคนทำนะครับผมปุ๋ยทางใบเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะถือว่าเป็นการช่วยกระตุ้นนะครับผมทำให้มันของเราเนี่ย โตเร็วโตไวนะครับผมแล้วก็ทนทนต่อโรคทนกับฟาร์มทนกับสภาพอากาศนะครับผมแล้วพอมันสำปะหลังของเรานะครับผมพอมันโตได้ระยะเนี้ย เขาก็สามารถคุมหญ้าได้เองนะครับเราไม่ต้องไปดูแลเขามากนะครับผมเรียกว่าถ้าขั้นตอนแรกๆเนี่ยเรา เราดูแลเขาดีนะครับผมแล้วพอเขาโตโตได้ในระดับเนี้ยเขาก็จะดูแลตัวเองได้แล้วนะครับผมเราก็แค่มามาเก็บหญ้านี่นะครับผมเราก็แค่มาทำหญ้ารอบๆนี่แค่นั้นเองนี่แค่นี้เองนะครับผมส่วนข้างในเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ